สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ผู้จัดการเผยสาเหตุ พัสดุลูกค้าล่าช้า เกือบหมื่นชิ้น ชาวบ้านโวยรับพัสดุล่าช้า บุกเข้าไปดู อึ้ง ตกค้างกว่า แปดพัน ชิ้น วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา มีรายงานว่า ชาวบ้านที่เป็นลูกค้าบริษัทขนส่งเอกชนชื่อดัง เดือดร้อนหนักจากการนำส่งพัสดุล่าช้า ทำให้สินค้าไม่นำส่งตามวันเวลาที่กำหนด หนึ่งในนั้นคือคุณภัคพรสาวใหญ่วัย สี่สิบห้า ปี เธอเล่าว่าได้สั่งช็อกโกแลต นูเทลล่าจำนวน สิบ ขวด สินค้ามาถึงสาขาตำบลกระบี่ใหญ่ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา จนถึงวันนี้ยังไม่ได้รับสินค้า ไม่มีเจ้าหน้าที่นำส่ง ด้วยความร้อนใจจึงเดินทางเข้าตรวจสอบที่คลังกระจายสินค้าดังกล่าว แต่ก็ไม่สามารถรับสินค้าได้ เมื่อได้ไปตรวจสอบโซนกระจายพัสดุดังกล่าว พบว่ามีพัสดุกองจำนวนมาก สูงเป็นเนินภูเขา โดยมีชาวบ้านต่างทยอยเดินทางมารับพัสดุต่อเนื่อง ผู้จัดการโซนบริษัทขนส่งสาขากระบี่ใหญ่ ตำบลกระบี่ใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่เผยว่า ขณะนี้ยอมรับว่ามีพัสดุตกค้างที่รอส่งให้ลูกค้ามีจำนวนกว่า แปดพัน ชิ้น และยังคงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนสาเหตุเกิดจากมีการยุบสาขาต่างตำบล ทั้งตำบลกระบี่น้อย สายไทย อ่าวนาง หนองทะเล เขาคราม เขาทอง ในรัศมีไม่เกิน ยี่สิบ กิโลเมตร ให้มาขึ้นที่สาขาโซนตำบลกระบี่ใหญ่ ส่งผลให้พัสดุลูกค้าถูกส่งตรงมาอยู่ที่สาขาเดียวทั้งหมด ประกอบกับจำนวนเจ้าหน้าที่โซนตำบลกระบี่ใหญ่มีไม่เพียงพอ ส่วนโซนอื่นที่ถูกยุบไปนั้น เจ้าหน้าที่ที่เคยให้บริการกระจายพัสดุไม่เดินทางมารับพัสดุ เนื่องจากต้องเดินทางไกล พัสดุจึงไม่ได้นำส่ง ส่งผลให้ตกค้างจำนวนมาก และอีกสาเหตุเจ้าหน้าที่ที่เคยมีต่างลาออกไปสมัครงานที่อื่น เนื่องจากมีงานเพิ่มขึ้น อีกทั้งในเดือนนี้เป็นช่วงโปรโมชั่น ทำให้มียอดสั่งสินค้าจำนวนมาก พัสดุเพิ่มมากขึ้นอีกหนึ่งสาเหตุเช่นกัน ผู้จัดการคนดังกล่าวฝากประชาสัมพันธ์ในส่วนของโซนกระจายพัสดุสาขาตำบลกระบี่ใหญ่ ขณะนี้เปิดรับเจ้าหน้าที่กระจายสินค้าหลายอัตรา จึงเชิญชวนใครที่สนใจมาสมัครงานกันได้ ส่วนพัสดุที่ตกค้างคาดว่าในหนึ่งอาทิตย์นี้จะรีบระบายพัสดุให้แล้วเสร็จ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ